งานของคุณก็คือการค้นหางานของคุณให้เจอ แล้วหลังจากนั้นก็ทุ่มเทหัวใจทั้งหมดลงไปที่งานนั้น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรีวิวบุ๊ก วันนี้ผมจะมารีวิวหนังสือมั่งคั่งระดับตำนาน หนังสือที่จะบอกว่าจริตของคุณผู้ฟังคือคนประเภทไหนในการลงทุน พอรู้จริตของเราแล้วเป็นแบบไหน เราก็จะทำได้ง่ายขึ้น ไปตามความถนัดนั้นของเรา หนังสือเล่มนี้จะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับท่านผู้ฟัง ส่วนที่หนึ่งจะบอกจะบอกและอธิบายว่าความมั่งคั่งคืออะไร ส่วนที่สองค้นพบกระแสหรือความถนัดของคุณผู้ฟังนะครับ ส่วนที่สามลงมือทำและสร้างตำนานของคุณ หามาอ่านกันได้นะครับ ท่านผู้ฟัง หนังสือเล่มนี้อาจจะพาคุณผู้ฟังค้นพบตัวของตัวเองเลยก็ได้ เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องรีวิวบุ๊กด้วยนะครับ สวัสดีครับ